โอโยโกไซมัส
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับกับวันนี้อากาศที่สดใสครับผมวันนี้ก็เป็นเดือน สิบสอง เดือนธันวาคมแล้วครับเหมาะแก่การวางแผนไปเที่ยวแล้วครับ
こんにちは。今日は晴れていて、じゅうにがつじゅうににちですので旅行の計画に適しています。
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันดีกว่าครับตอนนี้ครับผมฟรีวีซ่าแล้วก็ค่าตั๋วถูกมากๆครับ
今はビザなしで航空券も安い日本に旅行するのが良いです。
ไปเที่ยวต่างประเทศมั่นใจกับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะครับผม
海外旅行では、スマート言語翻訳機に自信を持っています。
ของแท้ของดีต้องแอด wisoodkrub นะครับอ่าสินค้าละหนึ่งปีเต็มครับผมบ๊ายบาย